ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยมัน
มีเด็กแถวโรงเรียนนี้มาเดินเที่ยวบ้างไหมครู
อ๋อยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับ
คนเด็กผมก็กลัว
อาจารย์ผมขอกลับเที่ยวก่อนคุณใจครับผมกลับเที่ยวก่อน
ครับเดี๋ยว
ฝากอะไรด้วย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะอาจจะมีทริปไปเจพาร์ค
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ครับได้ครับ
สวัสดีครับครูครับ
เดี๋ยวโทรไปกิ้งกลางหากันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากโอ้
พี่น้ำขอบคุณครับ
เหลือแต่พวกเราอะดิ
เอาคุยต่อ
เหลือแต่พวกเราแล้ว
มาไปปาร์ตี้ใต้หอด้วยกัน
ไป
เชิญมานับอ่ะ
ผมชอบคำของครูนะครูบอกว่า 100% ไม่ตกงาน อันนี้แน่นอน นี่เป็นคำที่ PR ได้ครับ 100% ไม่ตกงาน
ครูครับ02เนี่ยคืออันไหนฮะ
เร็ว
รันเวย์
เร็วด้วยเหรอ
อ๋อในฝั่งนี้ฮะ
เพราะข้อดีคือเขาคัดคนนะไม่เน้น mass
ไม่เน้น
เสี่ยบอกว่าไม่เน้น mass
ไม่เอา mass product
เน้นคุณภาพจริงๆสร้างคนที่ไม่คน
เราสร้างคนให้มี วันนี้บังเอิญผมมีปาร์ตี้เลี้ยงช่างผมพอดีได้พักผ่อนหน่อย
ครูครับเวลา
ให้ดูตกเนี่ย
เวลา
มาที่บ้านเลย
เวลาเครื่องเนี่ย landing ลงมาเนี่ยเบรกกดเข้าไปไอ้ตรงหัวเนี่ยครับเบรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปึ๊บกดเลย
กดพื้นนี่แล้วปล่อยปล่อย
แต่ไม่ได้เบรกแบบเบรกรถก็คือค้างตลอด
พื้นแล้วปล่อยทีแล้วเบรกทีนึงตัวส้น
ไอเขาเรียกอะไรฮะ checklist ไอ speed ตอนลงเนี่ย เจ้าเซสนาเนี่ยเขาเท่าไหร่ครับ
66 5 นอตฮะ
66 full flap
ครับผม full flap เนี่ยเด็กจังหวะก็ใส่ข้าว
ตกเก็บตก